สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยมาชวนเพื่อนๆทำกันอีกแล้วค่ะ นี่นะคะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ทอดมันกากถั่วเหลืองนะคะ ก็จะต่อเนื่องจากเมนูก่อนหน้าที่เราทำน้ำเต้าหู้นั่นเองค่ะ ก็จะเก็บกากถั่วเหลืองไว้แบบนี้นะคะ เพื่อมาทำทอดมันกันค่ะ อร่อยแบบง่ายๆค่ะ มาดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ แปะให้ตรงนี้เลยค่ะ หน้าตาของส่วนผสมค่ะ มีน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ กากถั่วเหลืองค่ะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวและใบมะกรูดค่ะ สุดท้ายก็เป็นไข่ไก่นะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ นวดๆนะคะ น้ำตาลนี่ใครจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำปลานะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ นวดจนแป้งและส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ แล้วก็พักไว้ 10-15 นาทีค่ะ เดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนทอดเลยก็แล้วกันนะคะ ตั้งกระทะน้ำมันร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ปั้นแล้วก็บีบให้แบนๆนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทอดจนสีเหลืองตามที่เราชอบนะคะ ความกรอบความเหลืองเอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ของพี่ก็จะเอาเหลืองประมาณนี้นะคะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวก็จะขอทอดไปจนเสร็จนะคะ ตัดไปตอนที่จัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ ทอดมันกากถั่วเหลืองค่ะ อร่อยแบบง่ายๆนะคะ ใครจะใส่เป็นหมูสับด้วยก็ได้ค่ะ ก็ยิ่งอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้ม3รสค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าใครชอบเมนูง่ายๆบ้านๆแบบนี้ก็ติดตามรับชมกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยได้เลยค่ะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ